ฮะ
พ่อครับ
ครับ
แม่เหม็งอ่ะ
อากาศมันร้อน อากาศมันร้อนลูกทนแม่หน่อยลูก
หนูเรียกแม่เหรอลูก
ไม่
ทนหน่อยลูก
แม่เอง
เออ
ขอบคุณครับ ทนแม่หน่อยทนแม่หน่อย
แง่
ขอบคุณครับ
แล้วนี่ได้เลิกกี่โมงจ้าพ่อหมอ
ไง
เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ
เดี๋ยวจะทำเลยไหมจ้าจะได้ไม่เสียเลิกเสียยามนะจ๊ะ
เมื่อ 9:09
จ้าตอนนี้กี่โมงแล้วจ๊ะ
9:08
ขอบคุณครับ
อีก1 นาทีง้อ อีก
ครับ
1 นาทีนะ
ครับลูกครับลูก
อีก30 วินะ
ครับลูก
หมดเวลาหมดเวลา
ใจเย็นลูก พ่อทำเวลาอยู่ลูก
โอ้
เอาหมอขายรองเท้าต่อเอาไหมฮะ ขายรองเท้าหรือไททานิกเนี่ย ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวฝั่งนู้นฝั่งนู้นขอบคุณครับ
เจ๊
ครับ
เจ๊ครับ
ครับ
เจ๊ครับ
ทำนี้นะครับ
เจ๊เจ๊ข้างล่าง เครื่องสำอางหมดยัง กะไม่แต่งวันอื่นเลยแต่งวันนี้วันเดียวเลยมั้ง
เขาอุตส่าห์มาเป็นเจ้าภาพให้นะจ๊ะ
โหลืมตาได้ไงนะสีเขียวหนักน่าดู
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยว หมอจะขอเข้าพิธีนะบัดนี้ พ่อนาคเอ้ย พ่อนาคตั้งจิตตั้งใจนะเราก็จะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับบิดาและมารดาเป็นเรื่องธรรมดาที่พระใหม่เวลาบวชเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ภาษีภาษาเท่าไหร่ ทำอะไรอะเธอ
แต่งหน้าค่ะ
ไอ้หนูแม่หนูเหม็นจริงๆด้วย กลิ่นมันโชยนะลูกน้อง
ก็ แง่ครับแง่ครับ มีคนอยากได้แบบแม่ครับ
อยากได้เลยลูก
แม่นั่งกี
นู่นนั่งดีๆอีนี่จ้องซิลิโคนมึงใหญ่เลย เป็นเรื่องธรรมดาที่นาคยิ้มไม่ใครนาค เอากล้อง
ภาพจ้ะ
เป็นเรื่องธรรมดาที่พระบวชใหม่จะไม่ค่อยรู้ภาษีภาษาเวลาไปบิณฑบาตเจอสีกงสีกานู่นนี่นั่นอะไรก็จะต้องตื่นตัวเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเกิดว่ามันมีอะไรตื่นตัวนะพ่อนาคนะ บาตรที่เขาใส่ข้าวร้อนๆน่ะ กดมันลงไป นะไม่ต้องกลัวพองแต่ถ้าเกิดว่ากดแล้วมันไม่ลงจริงๆให้บอกเข้าไปเลย
ว่า
เนี่ยนะไม้ค้ำบาตร
อุ้ย
ถ้าพร้อมแล้วเราจะขอชุมนุมเทวดา วันนี้เสียงพ่อไม่ไหวลูก
ฮะ
ชุมนุมเทวดา เชิญ เคลียร์
เรียกใครอ่ะ
ทั้งคืนเขาซ้อมมาแค่บทเดียวเหรอ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพเทวดาฟ้าดิน เจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าป่าเจ้าเข้ามาสถิตณ วัด บางบอน มโหรี เอากับเขาด้วยเหรอ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพโลตัสบิ๊กซี เวสเกต สมรีมาด เทพประลงประหลาดมารวมกันอยู่ณบาทเนอดน มโหรี
ทำไมไม่ซ้อมเลย
มือเดียวเขาก็ตีได้ เยี่ยมยุทธ เฮียนะก็แต่งหน้าไม่สนใจ
ไอเหมือน
ข้าพเจ้า จะขออัญเชิญพี่โป่งพี่เป็ด แฮร์รี่พอตเตอร์ทรานฟอร์เมอร์มาสถิตนะตรงนี้ มโหรี
พ่อตื่นไหม
พอได้ลูกอภิกันฝากถาดเก็บหน่อย ขอโทษ
ว้าว
ขอโทษ ขอโทษขอโทษ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงพ่อ
โกรธอะไรขนาดนี้เนี่ยตาแดงเชียว
ทำไม
โกรธอะไรเนี่ย
สี สีสี
เอาสิ
สี
ดูแลแม่ด้วยนะลูกนะ
อีกนิดนึงจะเหมือนป้าลูซี่แล้ว
ดู พี่การ
อันนี้ไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหมนะ
เปล่าเปล่าครับ
ไม่ได้ทะเลาะนะทะเลาะเดี๋ยวพี่มาแจ้งพี่ได้นะพี่รอฟ้องนะ
เปล่าครับพี่ โอ้ไม่เป็นไรฮะ
โอเคโอเค
ครับพี่กระดาษเช็ดชู่ที่พี่เช็ดพอเหลือไหม
ไม่เหลือเอาไปจะมีอยู่หน่อยนึงเดี๋ยว
วานปาดให้เมียผมหน่อยดิ
พี่ให้ยืมนะ ไปไป
เขาไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาเหม็นมากตอนเนี้ย
สกปรกนะเรานะไม่น่ามาร่วมงานบวชนะสกปรกมากนะ
โอ้ พอกันมึงด้วย พอกัน วันนี้มาเหม็นจัมโบ้เลย ถ้าเสร็จธุระแล้ว
พ่อพ่อ
ฮะ
พ่อเหม็นจัมโบ้คืออะไรอ่ะ
เหม็นใหญ่ๆอะเหม็นมาก
อ๋อเหม็นสองคนรวมกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะช่วยเคลียร์ทางให้ผมหน่อยฮะ
เฮีย
เริ่มเครียดแล้ว
พ่อนาคเอ๋ยพ่อนาค พ่อนาคจะบรรพชาให้กับบิดาและมารด
เอ้ยรอด
รอด แสดงว่ารอด
อย่าให้มาอีกแล้วมึงเจอกูแน่
จงเดินตั้งหลักคำสอนของพระพุทธองค์บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์อยู่ในพวร
รอดอีกแล้วรอดอีกแล้วมึงเดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยว
ใช่ตัวนั้นเปล่า
ไม่ใช่ อันนั้นแมงก้นป่อง
พ่อนาคเอ๋ยพ่อนาครู้ไหมว่า ก่อนที่พ่อนาคจะมาเกิด
กู
นาค นาคทำไรอ่ะ
แมงวันครับ
กัดเขี้ยวเน้นฟัน มีหรือเปล่าแมงวันน่ะ ถ้าไม่มีเป็นเรื่องนะ ขอเวลาน้ำตาหมอไหลแป๊บ
ซึ้งในรสพระธรรม
ฮะ
ซึ้งในรสพระธรรม
ไหนแบบนี้ ตัวใหญ่ซะด้วย
ง่า
ถึงว่าตบซะเต็มมือเชียว
ง่า
แดกแม่ง หน้าก่อนออกมาไปเยี่ยวมาหรือเปล่าจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
ปะเล่มปะเล่มพ่อนาคเอ้ย
พ่อนาครู้ไหมว่า ชีวิตของแม่เจ้านั้นลำบากสักเพียงไหน ที่ผ่านมาชีวิตแม่
ยังไงล่ะ มึงอะ ให้เขาท่องนำแล้ว มึงท่องเขา
หมอลืมตัว พี่ลืมตัว
ดูงานให้ดี
ไหนบอกพี่ว่าเบาไง ไม่เบานะน่ะ
เบาแล้ว
ให้ร้องต่อไหมครับ
นาค แซงหมอตอนไหนนาค อย่าร้องสิ รู้เปล่า อีเฮียนี่เขามือหนัก เนี่ยเมียหมอเนี่ย
ดูสิ
ตั้งจิตตั้งใจนะ ตั้งจิตตั้งใจ <laughs> กระซิบอะไรลูก กระซิบอะไร นี่เขียนหางตาเป็นหางตีนเลยนะ พ่อนาคเอ้